ส่งเสียงให้กับหมากปริญณิชาณัฏฐณิชาน้องเวลาวันเวลาและนี่คือ ปากกัดตีนถีบ ว้าว
สัมภาษณ์คนอื่นก่อนเลยครับ
กะแล้วพี่หมากครับผมหายใจเข้าลึกๆครับผมอีกทีหนึ่งส่งเสียงต้อนรับเขาทั้งคู่หน่อยครับณิชาและน้องวันเวลา
ครับ
ขอเชิญทั้ง3ท่านทางด้านนี้นะครับทุกคนครับนี่คือภาพยนตร์แอคชั่นซอมบี้เรื่องแรกจาก Netflix ประเทศไทยครับดำเนินการผลิตโดยกันตนา Motion Pictures นะครับผมอย่างที่เราได้เห็นกันไป การต่อสู้เอาชีวิตรอดจากซอมบี้เนี่ยเอาแค่วิ่งหนีเฉยๆเนี่ยคงจะไม่พอใช่ไหมครับณิชา
ค่ะ
ต้องมีคุณหมากปริญมาหมัดเท้าเข่าศอกไปด้วย
ครับผมทั้งเรื่องหนีอย่างเดียวเลยคนนี้
<laughs> อย่าเพิ่ง
ไอเราก็ต้องตามไปช่วยไง
spoil สิผมก็ยังคิดว่าจะได้เห็นณิชามากระโดดตีศอกแบบเมื่อกี้
เอา ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เอออาจจะ
ฤาษีบทยา
ไม่แน่ใจค่ะ
<laughs> หรืออาจจะเป็นน้องเวลา
ครับ
ไม่แน่ใจนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นครับสำหรับปากกัดตีนถีบนะครับรับชมพร้อมกัน
ครับ
นะทั่วทั้งโลกเลยเนี่ยในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้บน Netflix นะครับผมก่อนจะไปนั่งสบายๆแล้วก็พูดคุยกันเดี๋ยวให้ทั้ง 3 ท่าน ได้ทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ ที่นี่แล้วก็พี่ๆ สื่อมวลชนด้วยละกันครับ เริ่มจากพี่หมากก่อนละกันครับ
ได้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ หมากครับผม ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะณิชานะคะ
สวัสดีค่ะเวลาค่ะ
โอเค เดี๋ยวเชิญทั้ง 3 ท่านขยับขึ้นมาข้างหน้าสักเล็กน้อยนะครับ พี่ขออนุญาตเชิญอีก 2 บุคคลสำคัญ ที่จะมาพูดคุยกันถึงเบื้องหลัง แล้วก็แรงบันดาลใจของภาพยนตร์เรื่องปากกัดตีนถีบครับ ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคุณพิมพิมมาดา และผู้กำกับคนเก่งของเรา คุณเต้นกันกันจารึกครับผม เรียนเชิญเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่พิมพ์ครับ สวัสดีครับพี่เบนครับ
โอเค เดี๋ยวเชิญทุกท่านนั่งพร้อมๆกันนะครับ
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับ
อาทิชูกำลังจะชาร์จแล้วสักครู่หนึ่งนะอ๋อทางด้านนี้นะครับผมอ่ะระหว่างนี้นะครับวีขอเล่าถึง teaser เนื้อตัวภาพยนตร์ตัวอย่างถ้าเกิดว่าใครได้เห็นแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นทั้งความตื่นเต้นเร้าใจของตัวซอมบี้ซึ่งก็เป็นหัวใจของเรื่อง แล้วเราก็จะได้เห็นฉากบู๊ที่ทำให้ดีกรีความเร้าใจเนี่ยมันคูณ4เท่าของปากกัดตีนถีบครับ
ได้ฮะเรื่องย่อ ก็คือ จำลองเขาเรียกว่าอะไร จินตนาการจาก กรุงเทพ
ในยุคดิสโทเปีย
ในยุคที่ล่มสลาย
ใช่
นะฮะก็คือทุกอย่างเป็นแบบพังทลายลงมีแต่ฝุ่นมีแต่มลพิษอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เกิด การแพร่เชื้อในโรงพยาบาลขึ้นมา แล้วคนรักของเรา ที่อยู่ข้างเราทุกวันอะไรเงี้ยก็ติดอยู่ในนั้น
ตกอยู่ในอันตราย
ใช่ ผมก็เลยจำเป็นต้องเข้าไปช่วย
คุณรับบทเป็น
สิงห์ครับ
สิงห์อ่ะตัวละครของสิงห์เนี่ยเขามี <laughs> ตัวละครของสิงห์เนี่ยเขามี character ยังไง
อ่ะก็
เหมือน
คืออย่างที่บอกไปก็คือเขาเป็นนักมวยเก่า แล้วก็ใช่ เพราะฉะนั้นเขาจะมีวิชา ติดไม้ติดมือมาแน่นอนครับผม แล้วก็นั่นแหละก็ต้องตามเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนี้ในโรงพยาบาล ใช่
โอเคครับผมมากันที่พี่เต็นบ้างครับ ทำไมต้องเป็นปากกัดตีนถีบพี่เต็นลองคิดถึงกัดก้อนเกลือกินยังครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็คือจริงๆแล้วก็อย่างที่หมากบอกว่าพอโลกมัน มีแต่มลพิษมีแต่ความเสื่อมโทรมอะไรเงี้ย
อืม
คนในโลกของมันก็ปากกัดตีนถีบด้วย
อ๋อโอเค
นอกจากนั้นในเรื่องก็ยังมี ซอมบี้
อ่าฮะ
ที่มีเป็นมาจากเชื้อโรคใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นปากกัดแล้วก็มีสิงที่ตีนถีบ
อ๋อโอเค
มันก็เป็นล้อๆกันไป
โอเคแล้วจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เต็นน่ะหยิบเอา story เนี้ยขึ้นมาทำเป็นภาพยนตร์ร่วมกับ Netflix ประเทศไทยแล้วเป็นแอคชั่นซอมบี้เรื่องแรกของ Netflix ประเทศไทยเลยด้วยจุดเริ่มต้นคืออะไร
คือจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้จริงๆพัฒนามานานนะ 7-8 ปีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำ
ครับ อืม
แล้วก็วันหนึ่งก็ได้มีโอกาสได้มาคุยกับ Netflix ใช่ป่ะครับแล้วก็เสนอไอเดียว่าแบบเฮ้ยถ้ามันเกิด
ครับ
เรายังไม่เคยเห็นเลยเนาะ
อืม
ซอมบี้ต่อสู้กับ เอ้ยมวยไทยต่อย นักมวยต่อสู้กับซอมบี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทาง
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
Netflix ก็ เห็นด้วยว่าแบบน่าสนใจดีก็เลยร่วมทำด้วยกันครับ
ครับ พี่เต็นคิดจริงๆใช่ไหมว่าเรา ปุถุชนธรรมดาถ้าต่อยมวยเป็นน่ะเราสู้กับซอมบี้ได้พี่คิดอย่างนั้นจริงๆป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าจริงจริงๆแล้ว มวยไทยเนี่ยมันเป็น หรือการต่อสู้ระยะประชิดพวกเนี้ย มันเป็นอาวุธที่แรงมากนะในทั้งศอกทั้งเข่าทั้งต่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันผมว่าถ้ามันรู้จุดอ่อนเราสามารถทำลายได้
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมซึ่งเขาคนนี้รู้จุด
ครับ
แล้วมันก็มีหนทางเดียวไง
อ่อน เออ
ใช่ก็ถ้าปล่อยให้เขากัดมันก็ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่พระเอก
ยอมแพ้ง่ายไป
<laughs> อ่าใช่ใช่
เออเราก็สู้คนซะด้วย
ใช่ว่าบวกอย่างเดียวเลยครับเรื่องนี้
อ่า ใช้แม่ไม้มวยไทย
ใช่ครับ
หมัดเท้าเข่าศอกเนาะขออนุญาตถามนางเอกของเราบ้างณิชาครับ
ค่ะ
ณิชารับบทเป็นใคร character นั้นเป็นยังไงครับ
ก็รับบทเป็นรินค่ะรินก็เป็นคุณหมออยู่ในโรงพยาบาลในยุคที่ โลกล่มสลายไปแล้วไม่โลกล่มสลายยังไม่ไป
กำลังจะ
กำลัง
กำลังจะล่มสลายแบบทั้ง
อ่า
ขาดแคลนอาหารขาดแคลน บุคลากรทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะยุคนั้นก็จะเป็นยุคที่แบบหมอสำคัญมากๆแล้วเราก็คือต้องไปทำงานในโรงพยาบาลทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเหตุผลที่แบบว่าทำไมสิงห์ถึงต้องเข้าไปช่วยแล้วก็ลินก็เป็นแฟนของสิงห์ที่
ครับ อืม
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ อ่อนหวานแล้วก็แต่จริงๆแล้วข้างในเขาเข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่าฮะ
ต้องไปต่อสู้อย่างเดียวดายในโรงพยาบาล
อืม อย่างเดียวดายซะด้วย
ในตอนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
รอพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยอย่างเงี้ยเหรอฮะอ๋อโอเคจะมีม้าขาวในเรื่องไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ไม่มีไม่มีนะครับผมแล้วการรับบทเป็นคุณหมอริน
ค่ะ
ณิชาต้องเตรียมตัวยังไงไหมเพื่อที่จะแบบว่าให้สมบทบาทความเป็นคุณหมอริน
ก็จริงๆมีไปเวิร์กช็อปการใช้เครื่องมือนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ที่หนักกว่านั้นคือการเวิร์กช็อปกับซอมบี้
ทำไม
ที่แบบที่พวกเราทุกคนต้องเวิร์กช็อป
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบคิวทุกอย่าง
เรื่องนี้เวิร์กช็อปเยอะมาก
เหรอ
ใช่แล้วก็แบบต้องเข้าไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็มี
ค่ะ
คุณครูเนาะครูอ้อเนาะก็ให้เราแบบพยายามหนีซอมบี้ในห้องให้ได้แต่ต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าโอเค
เออ สนุกดีครับ
ได้ครับผมอ่ะทีนี้ part ของน้องเวลาบ้างครับ
ค่ะ
น้องเวลารับบทเป็นบัดดี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บัดดี้นี่เขาเป็นใครในเรื่องปากกัดตีนถีบครับ
บัดดี้นี่เป็นเด็กที่โตมาในโรงพยาบาลเพราะว่ามีแม่ที่เป็นหมอโตอยู่โรงพยาบาล
อืม
อ๋อเป็นพยาบาล
ครับเป็นพยาบาลโอเคแล้วไงต่อครับ
แล้วก็บัดดี้เนี่ยเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดเกินไป
อ่า
ฉลาดกว่าวัยตัวเอง
ครับ ตรงกับตัวน้องเวลาเองไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> เขาสู้ไหมเขาแบบว่ามีความกล้าหาญในตัวเขาเองไหม
ก็ประมาณนึง
อ่าโอเคนะครับผมพี่พิมพ์ครับ อย่างที่เมื่อกี้น้องเวลาบอกคือพี่พิมพ์รับบทเป็น
คุณแม่
นางพยาบาลซึ่งเป็นคุณแม่ของตัวละครบัดดี้หรือว่าน้องเวลาใช่ไหม
ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเพื่อนรุ่นพี่ <laughs> เป็นเพื่อนรุ่นพี่น้องณิชาคือเป็นพยาบาลทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโลกมันวุ่นวายข้างนอกเราก็เลยต้องเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงพยาบาลด้วย
อ่า ครับ โอเคการร่วมงานกับน้องเวลานี่เป็นยังไงบ้างครับเล่าเบื้องหลังการทำงานร่วมกันกับน้องเวลาให้ฟังได้ไหมครับ
ก็จริงๆเจอตั้งแต่เวิร์กช็อปนะคะก็ทึ่งว่าน้องเขาแบบเก่งเก่งเกินตัวแล้วก็ตั้งใจ ซนนิดหน่อยแต่ว่าตั้งใจ
กำลังว่าจะถามว่าสนไหมก็มีนิดหน่อย
ค่ะ
นะแต่ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกแล้วก็อุ่นกันในกองซึ่งกองถ่ายตรงนั้นจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาลไหมครับ
ค่ะ
มีบ้าง
มีหลายที่มีหลายที่เนาะก็จริงๆเขาเซตขึ้นมาด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ไปถ่ายโรงพยาบาลจริงด้วย
โอเค
แล้วก็ไปเซตโรงแรมเก่าใช่ไหมฮะโรงแรมเก่าที่เขาแบบไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยก็ไปเซตมาเป็นโรงพยาบาลขึ้นมาใหม่แล้วก็เซตแบบในสตูดิโอขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยใช่
ครับ โอเค
สี่ location
สี่โลใช่ใช่
ลงทุนเยอะมากเชื่อว่าทีมงานเบื้องหลังนี่คือทำงานกันแบบเต็มเหนียวเลยสิครับพี่เต้น
เยอะมากเยอะมากครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้เราก็ได้ยินว่าไม่ได้มีแค่นักแสดงที่อยู่กับเราตรงนี้แต่ว่ายังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ นักแสดงบอกว่าอย่างพี่จอห์นนี่แอนโฟเน่ เออซึ่งพี่จอห์นนี่แอนโฟเน่เนี่ยเขาจะมารับบทเป็นใครเหรอครับใครพอจะตอบได้
ก็พี่ตอนนี้รับบทเป็นคุณวสุค่ะ
คุณวสุ
ก็เขาก็จะเป็น
นักการเมืองเหรอเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า
ผู้มีอิทธิพลไหม
ผู้มีอิทธิพล
ผู้มีอิทธิพล
โอเค
ใช้คำนั้น
ใช่ที่แบบเขาค่อนข้างจะดูแลเรื่องอาหาร
อ่า
ทั้งหมดในประเทศตอนนั้น
เพราะว่ามันอยู่ในยุคที่ใกล้จะล่มสลายเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกปัจจัยต่างๆอย่างอาหารคงจะหายากมากๆแต่เขาสามารถจะหามาได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเขาแล้วเขาก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่สินะโอเคเดี๋ยวมาหาคำตอบกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ได้ยินมาครับว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าซอมบี้เนี่ย คือพี่จอห์นนี่แอนโฟเน่อันนี้ผมงงผมอ่านสคริปต์มาผมงงมาก
ไม่ก็ดูหน้าเขาสิแหม
เอาเหรอ
นะฮะเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นดารารุ่นเก่านะฮะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามืออาชีพคนหนึ่งที่เราแบบเวลาเจอแล้วก็เราเกรงๆไง
เคารพ
ด้วยมาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะเคารพเขา
ถามพี่เต็นบ้างครับยังมีอีกหนึ่งนักแสดงระดับแบบว่าตัวท็อปเลยแล้วบินข้ามน้ำข้ามทะเลเขาอยู่แดนจิงโจ้ของเขาดีๆพี่เต็นก็ไปชวนเขากลับมาคุณเจสันยัง
ใช่ใช่
พี่เจสันยังเนี่ยเขาจะมารับบทเป็นหน่วยรบพิเศษเหรอฮะ
ใช่ใช่ก็คือด้วยความที่เรารู้จักกับพี่เขาด้วยเนาะแล้วเรารู้สึกว่า บทเนี้ย ท่าทางหรือวิธีการ เป็นหน่วยรบพิเศษเนี่ยเขาเป็นตำรวจอยู่ที่นู่นด้วยเนาะเขาก็น่าจะมีวิธีการที่แบบของจริงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย พี่นอกจาก acting ที่ดีแล้วเนี่ยฝีมือในการแสดงที่ สุดๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนมาครับ
ระดับพี่เจสันยังการร่วมงานกับพี่
เท่มากด้วย
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเวลาอยู่ในเครื่องแบบนะโอ้โห ตายตัวใหญ่มาก
สู้แรงเขาไหวไหม
นั่นน่ะสิโอ้โห
มีไหมมีพลาด
ไม่พลาดไม่พลาดเพราะว่าก็
โอเค
action มี action กับพี่เจสันมันมากครับซีนนั้นมันมากแล้วก็ถ่ายกันประมาณ 3-4 วันได้ ในซีนนั้นซีนเดียวเพราะว่าเป็น action ที่ยาวมากๆนะครับก็อยากให้ลองไปชมดูแล้วก็ก่อนที่จะ action ทั้งหมดทุกอย่างเราแบบไปเวิร์กช็อปกันก่อน
อ๋อถึงได้บอก
แบบไปซ้อมกันประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่ไปถ่ายอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่
ถึงได้บอกว่ามีการเวิร์กช็อปเกิดขึ้นเยอะมาก
เยอะมากครับใช่
แต่เพื่อให้สถานการณ์ด้านหน้าของการถ่ายทำเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่ครับ
อ๋อโอเค นะมาที่พี่เต็นครับอย่างที่เราบอกว่าหัวใจของปากกัดตีนถีบเนี่ยนอกจากเรื่องของคิวบูแอคชั่นที่เกิดขึ้นคือเรื่องของตัวละครซอมบี้ ผมเนี่ยได้เห็นเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียเห็นแหล่งข่าวต่างๆสื่อต่างๆได้ลงภาพซอมบี้ของปากกัดตีนถีบ character มันก็ไม่ได้เป็นซอมบี้ที่เราเคยเห็นนะครับถ้าซอมบี้ที่ทุกคนเคยเห็นจะเป็นยังไงเป็น corpse เป็นซากศพ ที่เน่าเปื่อยเดินได้วิ่งได้แต่ครั้งนี้มันมีกิมมิคอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับมันมี character ยังไงเหรอครับซอมบี้ของพี่
คือจริงๆ เราใช้การ makeup ทั้งหมด
ครับ
ในเซตเพื่อที่จะให้มันออกมาดูดิบและดูเถื่อนมากที่สุดแล้วกัน
อ่าฮะ
เนาะเราก็เลยดีไซน์ซอมบี้ทุกตัว ให้มีเอกลักษณ์ในแต่ละชั้น
ครับ
ที่แตกต่างกัน และที่สำคัญก็คือเราเนี่ย แบ่ง stage ของการเป็นซอมบี้เป็น4 stage
โอเค
อยู่แล้ว
ยังไงบ้าง
stage ที่1ก็คือก่อนที่ โดนกัดหรือโดนเชื้อไวรัสเข้าไปแล้วก่อนที่จะเป็น หลัง กัดแล้วตายพอเป็นแล้วมันก็จะมีพวกเส้นเลือดตากลายเป็นสีดำอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ Stage ที่ 3 ก็คือ feel แบบ เริ่มดุดันขึ้นถูกต่อสู้มาสักพักแล้วคราวนี้มันจะเริ่มดุดุขึ้นมีรอยแหว่งมีอะไรอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็
โอเค
stage ที่ 4รอดูใน
เฮ้ย อุบไว้ก่อน
ใช่ใช่
โอเค แต่ผม มันจะต้องมีกิมมิคอะไรที่พิเศษ อย่าง stage ขอโทษครับพี่เต็นคุณพี่ท่านนี้ฮะ
อันนี้น่าจะประมาณ3
3นะฮะ
ครับใช่ใช่
คือ เฮ้ย
หน้านี้ไปแล้ว
โต้ตอบเฮ้ยพี่เต็นต้องตอบด้วย โอเคนะ stage 3แล้วนะฮะถ้าไป4เมื่อไหร่บอกด้วยนะครับ โอเคฮะอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยการเตรียมตัวของคิวบูต่างๆครับ
ครับ
จริงๆแล้วอย่างหมากอะครับต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหมอย่าง
โอ้โห
การชกต่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน ใช่ครับก็ก่อนเปิดกล้องเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกเป็นอดีตนักมวยเนาะก็ทีม
ครับ
ก็พาไปอยู่ในค่ายมวยเลยส่งผมไปเลยใช่ก็อยู่เป็นประมาณเดือนหนึ่งอ่ะวันวันละประมาณ4-5
อ๋อเหรอ ฮะ
ชั่วโมงต้องไปซ้อมต่อยมวยต้องท่าต้องเป็นต้องตั้งการ์ดต้องมีท่าทางเป็นนักมวยอะไรเงี้ยเขาก็ส่งผมไปก่อนที่จะเข้าฉากจริงใช่ใช่
แต่ยังไม่ถึงขนาดว่าจะมีฉายาเป็นหมากปริญปอประตูน้ำอะไรเงี้ยยังไม่มีใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อ๋อเหรอฮะโอเคให้รอดูอีกแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็
เออ
เมื่อกี้เราได้คุยเรื่องซอมบี้เรื่องคิวบูแล้วมันยังมีเรื่องของพี่พิมพ์เนาะพี่พิมพ์รับบทเป็นนางพยาบาล
ค่ะ
ซึ่ง character ของนางพยาบาลที่พี่พิมพ์ได้รับเนี่ยมันเป็นยังไงพี่ต้องไปเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมกับบทนี้ไหมครับ
จริงๆก็ทำการบ้านกับบทตัวเองเยอะๆมากๆค่ะเพราะว่าตื่นเต้นได้ร่วมงานกับทั้งคุณเต็นและก็ทุกๆคนเป็นครั้งแรกกับทาง Netflix ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านกับบทหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบคือ part ที่เราเป็นรักและห่วงคนไข้กับอีก part หนึ่งที่รับบทแม่
ครับ
ก็ต้องรักลูกสุดหัวใจปกป้องด้วยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำความเข้าใจตัวละครได้ยากไหมสำหรับตัวพี่พิมพ์เองครับ
ก็ยากนะเพราะยังโสดไม่มีลูกด้วย
รบกวนแฮชแท็กให้ผมหน่อยพี่ขายของ
ไม่ใช่
เออ
พูดเล่นพูดเล่นค่ะจริงๆก็ได้เคยรับบทแม่มาบ้างแล้วก็บวกกับน้องเวลาที่เราได้คลุกคลีอยู่กับเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาสื่อสารกันรู้เรื่องอยู่มองตาแบบ
โอเคโอเค
เข้าใจกอดกันร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้รอชมผลงานเลยน้องเวลาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมาอยู่ใกล้ชิดกับซอมบี้ถึงแม้จะเป็นซอมบี้นักแสดงก็ตามอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้างเรามีกลัวบ้างไหมมีเก็บไปฝันร้ายบ้างไหมฮะ
มีช่วงหนึ่งช่วงแรกค่ะแบบวันแรกๆเลยค่ะแบบเจอแบบโหแล้วแบบผมกลัวค่ะแบบอู้เอฟเฟกต์แบบมันจริงมากแล้วแบบได้เห็นด้วยว่าแบบหนังซอมบี้เนี่ยเขาทำเอฟเฟกต์กันยังไงแต่ว่าหลังๆอยู่ไปก็ เริ่มสนิทกับพี่ซอมบี้ค่ะ
ใช้คำว่าสนิทกับพี่ซอมบี้แต่ยังไม่โดนกัดใช่ไหมฮะ
ยังครับ
ยังนะ ฉากเมื่อกี้ที่วิ่งหนีก็ยังไม่โดนกัดใช่ไหมฮะไหนยื่นแขนออกมาก่อน โอเคปลอดภัยเคลียร์ณิชาบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
เห็นสวยๆแบบนี้สมมุติเอาเล่นๆนะสมมุติว่าบังเอิญณิชาโดนซอมบี้กัด เออ คิดเล่น ๆ เลย สมมุติณิชาโดนซอมบี้กัด
ค่ะ
character ซอมบี้ณิชาเนี่ยจะเป็น character แบบไหนครับ
เออ หนูขอเป็นซอมบี้ที่สะอาดได้ไหมคะ คือหนูเห็นพี่ๆที่เขาต้องเข้าฉากเป็นซอมบี้อะค่ะเขาแต่งตัวนานมาก
เออ
แล้วเอฟเฟกต์แบบแต่งละเอียดมากแล้วก็ดูแบบต้องเขลอะตลอดเวลาเลอะเลือดอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูอยากเป็นซอมบี้ที่อาบน้ำเป็นนะคะได้ไหม <laughs> มันจะได้
ถามผู้กำกับเป็นไปได้ไหมครับ ซอมบี้เนี่ยไหนๆพี่เต้นก็ research มาเยอะ มีซอมบี้ที่อาบน้ำได้อะ
ก็แล้วแต่พวกแล้วกัน
เออ
แล้วแต่พวก
อาจจะเป็นซอมบี้ที่
อาจจะคนละเรื่อง
อ๋อคนละเรื่อง
โอเคโอเคไม่ใช่
คนละเรื่อง
หรือ
เรื่องนี้
จุดเกิดเหตุอะอยู่ตรงใต้ฝักบัวพอดี
อ่า
วาสนา
แล้วประตูล็อก
แล้วประตูล็อก
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
วิ่งวนอยู่ในนั้น
อาบน้ำ
อ่า
อ๋อ
ช่ำๆเอาให้ผิวเปื่อยไปเลย
โอเค
เนอะ
ค่ะ
ผมมีคำถามนอกเรื่องคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่ผมมักจะคุยเล่นๆกับตัวเองกับคนที่ดูภาพยนตร์ซอมบี้ด้วย อันนี้ผมอยากฟังจากทุกคนเลยนะ สถานที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยที่สุดเมื่อคุณเจอซอมบี้ครับ จริงๆ ในงานเราสามารถลองคิดไปพร้อมกันได้ คุณคิดว่าที่ไหน ปลอดภัยสุดถ้ามีซอมบี้คุณจะหนีไปที่ไหน เริ่มจากพี่เต้นก่อนเลยครับ
โอ้โห
พี่จะหนีไปไหนพี่ถ้ามีซอมบี้
อยู่ในบ้านดีกว่า ล็อกตัวอยู่ในบ้าน
เหรอฮะ
เพราะบ้านเมืองไทยมันมีรั้วไง
มีรั้วรอบขอบชิด โอเค
ใช่ใช่
เขาเข้ามาไม่ได้
เขามาไม่ได้
ของกินมีไหม
ก็เดี๋ยวค่อยหาเอา
โอเค ในบ้านมีปลูกต้นมะม่วงไหมพี่
มี
งั้นรอด
ต้นกล้วยต้นมะม่วง
สบาย
มีทุกอย่าง
โอเค
<laughs> รอด งั้นเราก็หนีไปอยู่บ้านพี่เต้น
เออ
นั่นน่ะสิ
ด้วยกัน
อยู่บ้านพี่แล้วกันเนาะ
นั่นน่ะสิ
อย่ามาโกงตอบแบบนี้ ผมขอทีละคนเลย พี่หมากครับ หนีไปไหนดีพี่
ถ้าในเมื่อพี่เต็นตอบบ้านไปแล้วตอนจริงๆก็อยากตอบบ้านแต่ว่าก็อีกแวบหนึ่งก็คิดว่า หรือจะหนีลงเรือดี
นะ
เพราะว่าซอมบี้บางทีไม่เคยเห็นซอมบี้ว่ายน้ำ
อย่าว่าแต่อาบน้ำเลยเธอ
เออ
เพราะว่ายน้ำก็ไม่ได้
เออใช่ไหมเออก็หนีลงเรือหาเรือแล้วก็ไปลอยกลางทะเล
โอเคนี่รอด
ไปตายกลางทะเล
ไปรอดกลางทะเล ตาณิชาแล้วครับ มันไล่มาเรื่อยๆแล้วณิชา
เออหนูขอหนีไปในห้างได้ไหมคะ แปลกปะ
แล้วมันไม่แพร่ระบาดเหรอ
เออเป็นคนรักสบายนิดนึงคือคิดว่า
อ๋อเหรอแล้วแต่เมื่อกี้แล้วเนาะ
ก็คือถ้าอยู่ในห้างอ่ะเราก็อาจจะไปซ่อนตัวอยู่ในแบบ สักช็อปหนึ่งแล้วพอเราหิวอ่ะเราก็ค่อยๆหาทางลงไปซูเปอร์
อ่าฮะ
เราจะมีของกิน
เออ
แล้วเสร็จแล้วถ้าเราแบบรู้สึกไม่ค่อยสะอาดเราก็ไป โหมดที่แบบ เครื่องอาบน้ำได้ อะไรอย่างนั้น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา
อาบน้ำอีกแล้ว
เออ
อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะ โอเคโอเค
อะไรอย่างนั้นหนูว่าในห้างก็อาจจะ เป็น choice ที่ดีเพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านเราก็อาจจะอดตายก็ได้หรือถ้าอยู่บนเรืออาจจะไม่มีน้ำดื่ม
นี่อันนี้เขารับอยู่ฮะ <laughs> โอเค
เออ ค่ะ
ได้ครับไปที่น้องวันเวลาบ้างครับ เวลาหลับไปไหนดี
เออผมว่า น่าจะไปโรงแรมครับ
โรงแรม
เพราะว่าแบบถ้าอยู่บนเรือซอมบี้อาจขึ้นไปได้
โอเค
แล้วแบบพวกในโรงแรมเนี่ยก็ของครบเครื่องแบบเตียงนอน
อ่า
มีของกิน
อ่าฮะ
มีห้องอาบน้ำ
โอเคโอเค
น้ำ
จริงๆไปอยู่ห้างกับพี่ณิชาก็ได้นะอย่างนั้น
มาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกัน
โอเคพี่พิมพ์บ้างพี่ไปไหนดีครับ
อันนี้พูดถึงสถานการณ์แบบจวนเจียนแบบซอมบี้เยอะๆ
ไม่มีเวลาให้ทำอะไร
จะไปอยู่ในถังขยะค่ะ
พี่
เพราะว่าซอมบี้อะเขาตาบอดนะเขามองเราไม่เห็นเขาจะดมจากกลิ่นมนุษย์แต่ถ้าเราเอาตัวเราไปคลุกคลีกับถังขยะ
เออ
เขาอาจจะแยกไม่ออกว่าเอ๊ะคนหรือถังขยะ
ครับครับ
เราอาจจะรอด
อ๋อพี่อาจจะไม่ตายด้วยเชื้อไวรัส พี่อาจจะตายด้วย
แต่
อย่างอื่น
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ถังขยะมันก็ไม่ได้สะอาดนะฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ที่แน่ๆณิชาไม่ไปกับพี่แน่ๆฮะ
แต่ก็
ใช่เราค่อนข้างจะตรงข้ามกันนะคะ
อันนี้สายสะอาด
เออใช่แต่ก็เป็นวิธีเอาตัวรอดแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับผมสุดท้ายแล้วครับอยากถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเบื้องหลังจากเบื้องหน้าที่เราจะได้เห็นในวันที่ 9 กรกฎาคม
ครับ
เบื้องหลังเนี่ยเต็มที่ขนาดไหนอยากให้หมากเป็นตัวแทนตอบแล้วกันว่าพวกคุณเต็มที่เต็มร้อยแค่ไหน
เต็มที่ขนาดไหนอ่ะก็อย่างที่บอกเราทำการบ้านเยอะเราเวิร์กช็อปมาเยอะมากนะครับแล้วก็การเตรียมตัวของแต่ละคนสำหรับนักแสดงเองสำหรับทีมงานผู้กำกับเองก็ทำการบ้านกันทุกเม็ดทุกช็อตแล้วก็ จะเล่าให้ฟังตอนถ่ายทำอ่ะทุก cut ทุก cut นะไม่ใช่ทุกซีนนะทุก cut เราจะกลับไปย้อนดูแล้วก็ดูแบบ slow motion ทุกช็อตต้องเป๊ะที่สุดต้อง perfect ที่สุดไม่งั้นเอาใหม่ ถ้าหน้ายู่แบบตอนต่อยหน้ายู่อย่างเงี้ยไม่ได้เอาใหม่ take ใหม่อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นที่คิวบูหรือติดหล่อ
ไม่ก็ มันก็ต้องดูดีด้วยนิดนึง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนาะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะใช่เราเช็ค
ใช่ใช่
take กันแบบ slow ทุกช็อตต้อง perfect เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไปจับผิดกันดู
เออ
<laughs> ลองดู
โอเคครับผมพี่เต็นครับเป็นตัวแทนของ ทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย 9 กรกฎาคมเราจะได้ดูพร้อมๆกันทั่วทั้งโลกแล้วนะบน Netflix ครับเชิญพี่เต็นครับ
ก็จริงๆแล้วก็เป็น ครั้งแรกที่มีศิลปะการต่อสู้มวยไทยต่อสู้กับซอมบี้เนาะแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ เกี่ยวกับซอมบี้ใน Netflix ประเทศไทย
ครับ
เราก็ทุกคนตั้งใจทำงานกันเต็มที่มากแล้วก็หวัง เชื่อว่ายังไงสนุกมันแล้วก็ดุเดือดแน่นอน ดูรวดเดียวจบ
ดูรวดเดียวได้จบเลยอันนี้ confirm นะครับว่าวันที่ 9 กรกฎาคมทุกคนเปิดมาบน Netflix ประเทศไทยคุณจะได้เห็นนะฮะตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คุณได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มอย่างแน่นอนเลยครับทั้งเรื่องราวความดราม่าทั้งเรื่องราวความสัมพันธ์บอกเลยว่ามันตั้งแต่ซอมบี้ไปจนถึงคิวบูทุกๆช็อตนะฮะเรามาถ่ายภาพกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับภาพนี้เดี๋ยวขออนุญาตเชิญนักแสดงทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็พี่เต็นด้วยนะครับยืนตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวทีมงานตากล้องเราเก็บภาพไปพร้อมๆกันนะครับก่อนหน้าที่เราจะเก็บภาพกันเดี๋ยวขอเชิญข้างหน้าสักนิดหนึ่งดำเนินการผลิตโดยกันตนาโมชั่นพิกเจอร์สครับ กล้องอื่นๆเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตเชิญนักแสดงเพิ่มเติมซึ่งประกอบไปด้วยคุณซอมบี้และคุณซอมบี้ครับ มาแล้วฮะ นักแสดงของเรากำลังจะโดนซอมบี้ประกบนะฮะ ระวังตัวกันให้ดีนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าซอมบี้แก๊งนี้อยู่ใน stage ไหนนะครับ แต่พวกเขาแพร่เชื้อได้อย่างแน่นอน แค่กัดเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ พี่พิมพ์ระวังด้วยนะฮะ ครับผมพี่พิมพ์บอกขนลุกไปหมดแล้ว ขอแบบเกรี้ยวกราดเลยนะครับซอมบี้ครับ โอเค โอเคไหมครับ ภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณภาพเคลื่อนไหวอีกทีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ในภาพนิ่งก่อนนะครับ ภาพนิ่งนะครับ เอาเป็นท่ากลัวๆ แล้วก็มากันที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ act เป็นกลัวๆได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 มาเลยฮะครับซอมบี้ ซอมบี้ครับกัดได้กัดเลยฮะ ขอบพระคุณมากๆเชิญทุกท่านพักผ่อนก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้ว